ทำความรู้จัก เจ็ด กีฬาสุดแปลกในมหกรรมกีฬาซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม การแข่งขันซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชามีหลายชนิดกีฬาที่อาจไม่คุ้นหูหรือไม่คาดคิดว่าจะถูกบรรจุในซีเกมแม้การแข่งขันจะเริ่มในเดือนพฤษภาคมกลางปีนี้แต่ถึงณปัจจุบันจำนวนเหรียญทองกับชนิดกีฬายังไม่นิ่งมีโอกาสทั้งเพิ่มและปรับลดได้ตลอดเวลาจากข้อมูลฝ่ายจัดการแข่งขันตอนนี้ทะลุไปถึง หกร้อยแปด เหรียญทองจากจำนวน สี่สิบแปด ประเภทกีฬามากกว่าซีเกมครั้งก่อนที่เวียดนาม ห้าร้อยยี่สิบหก เหรียญทองที่เราก็ถือว่ามากแล้วถือเป็นเสน่ห์สีสันที่เราจะได้ดูกันแบบเต็มอิ่ม ในบทความนี้เราได้รวบรวมกีฬาสุดแปลกในมหกรรมกีฬาครั้งนี้ว่ามีอะไรบ้างพร้อมแล้วไปชมกันครับ นอกจากกรีฑาประเภทลู่และประเภทลานตามปกติซีเกมครั้งนี้มีการแข่งขันที่เรียกว่าวิ่งวิบากหรือการวิ่งผ่านสภาพแวดล้อมที่มีอุปสรรคคำถามคือทำไมกัมพูชาจัดให้มีการวิ่งชนิดนี้ จากการวิเคราะห์แล้วมองว่ามันคล้ายกับพวกจักรยานวิบากนะคือถ้าเรามีโอกาสได้ฝึกซ้อมในสถานที่จริงจนคุ้นเคยนักกีฬาจะมีโอกาสสร้างความได้เปรียบมากกว่าการแข่งขันพื้นราบตามปกติเช่นให้เราไปวิ่งกลางป่าที่ไหนสักแห่งเราจะไม่มีทางรู้จักภูมิประเทศได้มากกว่าคนท้องถิ่นชิงชัยกันสี่เหรียญทองในประเภทชายหญิงทีมชายและทีมหญิงประเทศที่เข้าแข่งขันนอกจากชาติเจ้าภาพมีลาวฟิลิปปินส์มาเลเซียและอินโดนีเซียมาดูกันว่าท้ายที่สุดแล้วใครจะเป็นผู้กวาดเหรียญทองไปครอง ตัวของกีฬาคริกเก็ตอาจดูไม่แปลกแต่พอถูกบรรจุในซีเกมที่ล้วนแต่เป็นประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อาจสร้างความประหลาดใจว่าประเทศแถบนี้ตีคริกเก็ตกันด้วยหรือจากการไปดูข้อมูลพบว่าประเทศกัมพูชาเขามีสหพันธ์คริกเก็ตเป็นเรื่องเป็นราวซึ่งเป็นผลจากการได้รับอิทธิพลจากชาติตะวันตกในอดีตแต่จะว่าเป็นชนิดกีฬาที่เราไม่ถนัดก็ไม่เชิงกีฬาคริกเก็ตเคยถูกบรรจุในซีเกมครั้งที่ ยี่สิบเก้า ประเทศมาเลเซียเป็นครั้งแรกครั้งนั้นทีมหญิงเราได้เหรียญทองแล้วก็ถูกเว้นหายไปนานมาครั้งนี้มองว่าทางฝั่งกัมพูชาประเมินลึกๆแล้วมีลุ้น เหรียญใดเหรียญหนึ่งถือเป็นอีกชนิดกีฬาที่จะเป็นสีสันในมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งนี้ การเล่นอูกชตรังหรือคแมชเป็นหมากกระดานพื้นบ้านกัมพูชาการแข่งขันซีเกมครั้งนี้ตัดหมากรุกสากลออกไปและใส่หมากรุกชนิดนี้เข้าไปแทน โดยจะมีการชิงกันหกเหรียญทองแม้ชาติอื่นจะไม่คุ้นเคยแต่ไทยเราก็ส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันรวมกับเวียดนาม ลาว เมียนมา ฟิลิปปินส์รวมกัมพูชาเจ้าภาพเป็นหกชาติเมื่อต้นปีที่ผ่านมามีการแข่งขันชิมลางเป็นการสาธิตที่กรุงพนมเปญซีอวกจากตรังแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสาม ไทยเราร่วมแข่งขันด้วยผลคือกัมพูชากวาดไปสามเหรียญทองตามมาด้วยเวียดนามสองเหรียญทองและเมียนมาหนึ่งเหรียญทองแม้แต่เวียดนามที่ได้ชื่อว่าเป็นเจ้าแห่งหมากกระดานชาติหนึ่งยังสู้ไม่ได้ โดยสรุปคือหมากรุกชนิดนี้ยังเป็นกัมพูชาที่มีความเชี่ยวชาญมากกว่าชาติอื่นชัดเจน ศิลปะการป้องกันตัวของเวียดนามให้คะแนนผ่านท่วงท่าไร่รำเผยโฉมให้เห็นในซีเกมครั้งก่อนซึ่งเวียดนามจัดชิงกันถึง สิบห้า เหรียญทองแต่สิ่งน่าสนใจคือครั้งนั้นนอกจากชาติเจ้าภาพกัมพูชาก็ได้ไป สาม เหรียญทองมาคราวนี้ถูกบรรจุในซีเกม สองพันยี่สิบสาม อีกครั้งและเจ้าภาพตั้งเป้าคว้าถึง เก้า เหรียญทองข้อมูลอ้างอิง
w w w dot information dot gov dot k h.
แม้ไทยเราจะส่งแข่งขันด้วยแต่ต้องยอมรับว่าไม่ใช่กีฬาที่ถนัดครั้งที่แล้วเราได้มาเพียงสองเหรียญเงินกับสามเหรียญทองแดงหากอิงจากสถิติที่ผ่านมาโววีนัมจะเป็นอีกชนิดกีฬาที่กัมพูชากับเวียดนามน่าจะโกยเหรียญรางวัลกันอย่างสนุกมือ เป็นอีกชนิดกีฬาที่ถูกบรรจุในซีเกม สองพันยี่สิบสาม อย่างสร้างความเซอร์ไพรส์มีชิงกันถึง สิบ รุ่นเจ็ตสกีไม่ใช่เรื่องแปลกแต่แปลกตรงทำไมถึงเลือกจัดทั้งที่รู้ว่าวงการเจ็ตสกีไทยระดับแชมป์โลกแต่จากการสอบถามเพื่อนฝูงในแวดวงกีฬาได้ความเห็นในอีกมุมหนึ่งว่ามันเป็นกีฬาที่เราถนัดก็จริง แต่สำหรับเจ็ตสกีเรื่องสภาพแวดล้อมมีผลกับการแข่งขันกับนักกีฬามากเช่นร่องน้ำกระแสน้ำระยะการวางทุ่นมีผลหมดหากได้ซ้อมในสถานที่จริงจนเกิดความชำนาญหรือคู่แข่งมีโอกาสได้ซ้อมน้อยก็มีความเป็นไปได้ที่เจ้าภาพกัมพูชาจะมองเห็นอะไรในกีฬาเจ็ตสกีและมีโอกาสเก็บเหรียญรางวัลได้สูงเหมือนกัน ซึ่งเราจะประมาทไม่ได้เลย กีฬาพื้นบ้านของประเทศฟิลิปปินส์มีการชิงกันถึง ยี่สิบ เหรียญทองในซีเกม สองพันสิบเก้า ครั้งนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปว่าจะจบกันที่กี่เหรียญแต่มีการประเมินว่าไม่น่าจะน้อยกว่าครั้งก่อนเพราะในการแข่งสาธิตมีแยกมาเป็นประเภทให้คะแนนท่าไร่รำด้วยลักษณะของกีฬาประเภทนี้ใช้อาวุธเป็นไม้ไล่ฟาดหัวกันไปมาให้โดนตัวฝ่ายตรงข้ามเล่นกันเฉพาะกลุ่มมีเพียง สี่ ประเทศเข้าแข่งขันคือกัมพูชา ฟิลิปปินส์เวียดนามและเมียนมาด้วยความที่ไม่ใช่กีฬาพัฒนาไปสู่มหกรรมใหญ่กว่าได้ทำให้มีประเทศสนใจส่งแข่งขันน้อยแต่จำนวนเหรียญทองมากขนาดนี้ทำให้ กลายเป็นกีฬาถูกจับตาว่าจะมีผลกับอันดับเหรียญรางวัลเลยทีเดียว ซีเกม สองพันยี่สิบสาม ในภาพรวมต้องบอกว่าเต็มไปด้วยสีสันมีอะไรให้พูดถึงตั้งแต่ยังไม่เริ่มนานนับปีในมุมมองของผมถือว่าประสบความสำเร็จในแง่ของการประชาสัมพันธ์จะเป็นซีเกมที่ดีครั้งหนึ่งเพราะสุดท้ายแล้วคำว่าประสบความสำเร็จของประเทศไทยไม่ใช่เจ้าเหรียญทองแต่เป็นสัญญาณการพัฒนาวงการกีฬาในภาพรวมใช้เป็นพื้นที่ต่อยอดสู่ระดับที่สูงกว่าในอนาคตและสิ่งสำคัญ จุดประสงค์ของซีเกมคือมิตรภาพของอาเซียนนั่นแหละครับคือแก่นแท้ของจิตวิญญาณที่มากกว่าชัยชนะ